สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ฟังคะเรากลับมาพบกันในรายการธรรมรับอรุณทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเหมือนเช่นเคยนะคะทุกๆเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์พบกันในเช้าวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์สุดท้ายของเดือนเมษายนแล้วนะคะอาทิตย์ที่ 28 เมษายนนะคะวันนี้เป็นวันแรม3ค่ำเดือน5นะคะปีมะเส็งค่ะขอนำท่านฟังทางบ้านมากราบนมัสการพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนพระอาจารย์ของเรากันเลยดีกว่านะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
เจริญพร
สาธุเจ้าค่ะเช้าวันนี้โยมอยากนำเรื่องของ ถ้าพูดง่ายๆก็คือเรื่องของตัณหาเจ้าค่ะมาคุยกัน
อืม
นะเจ้าค่ะในทางพุทธศาสนาเพราะว่าโยมคิดว่า มีคำกล่าวว่าตัณหา108เลยแบบมีเยอะนะเจ้าค่ะ
ใช่
อันนี้เนี่ยในทางพุทธศาสนาเนี่ยได้มีการกล่าวหรือบัญญัติไว้อย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
อืม
ว่าตัวตัณหา108ทั้งหลายแหล่เนี่ยมันคืออะไรแล้วเกิดขึ้นจากอะไร โยมคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทางบ้านซึ่งในปัจจุบันนี้เรากำลังอย่างที่คุยกันมาก่อนในสัปดาห์ที่แล้วเจ้าค่ะว่า
เจริญพร
มีความเจริญของโลกนะเจ้าค่ะคือทางวัตถุเยอะมากเลยตึกรามบ้านช่องการโทรคมนาคมอะไรต่างๆรวดเร็วไปหมดถึงกันทั่วโลกหมดเลยเขาเรียกว่า globalization นะเจ้าค่ะทีนี้ไอ้ความตัณหาหรือความอยากต่างๆหรือความอยากมีอยากเป็นอยากนู้นอย่างนี้เนี่ยมันมีสิ่งล่อใจเยอะเจ้าค่ะก็เลยมีตัณหากันเยอะสักนิดนึงก็ทำให้สังคมค่อนข้างจะวุ่นวายก็กราบนิมนต์เลยเจ้าค่ะ
อืม ตัณหาเนี่ยมันเป็นเครื่องยุ่งคุณใจ
เจ้าค่ะ
มันเป็นเครื่องยุ่งเหยิงพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้อย่างนี้บอกว่า ตัณหาเนี่ย มีธรรมชาติเหมือนข่ายเป็นเครื่องดักสัตว์ นะมีธรรมชาติไหลนองแผ่กว้างเป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของสัตว์ นะด้วยตัณหานี้เองสัตว์โลกนี้ถูกปกคลุมหุ้มห่อไว้ ถูกทำให้ยุ่งเหยิงเหมือนด้ายยุ่งประสานกันสับสนดุจรังนกนุงนางเหมือนพงหญ้ามุญชะและปปชะจะไม่ล่วงอบายทุกติวินิบาตและสังสารวัฏไปได้ นะเอาทีละคำ
เจ้าค่ะ
นะเป็นเรื่องยุ่งเป็นเครือข่ายเครื่องดักสัตว์มีลักษณะแผ่นองแผ่กว้างไหลนองนะพูดง่ายๆเป็นกาวที่เหนียวแล้วก็ยืดหนืดแน่นเป็นเครือข่ายเป็น network ไปซึมซาบแผ่กว้างไหลไปเรื่อยๆ นะแล้วมันก็จะห่อหุ้มปิดกั้นเราทำให้เกิดอะไรเราจะสับสนงุนงงนะใครเคยเห็นรังนกคุณใจเคยเห็นรังนกไหม
เห็นเจ้าค่ะ
มันจะยุ่งมากเลยรังนกนะ
ที่สร้างบนต้นไม้นะเจ้าค่ะ
สับสน ใช่ใช่ใช่อีลุงตรงนาง
แล้วก็จะหากิ่งโน้นกิ่งนี้เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ใช่ แล้วก็นุงนางเหมือนพงหญ้ามุนชะหญ้าบัปชะเนี่ยเป็นยังไงก็ลักษณะของรากไผ่ นะเราไปดูรากไผ่เนี่ยเราจะไม่เห็นนะว่ารากอันไหนมันคืออันไหนเนี่ยมันจะสับสนยุ่งเป็นใยเป็นฝอยเป็นแยกเป็นแขนงเป็นโอ้โหนี่คือลักษณะของรากของพวกต้นไม้ประเภทนี้
เจ้าค่ะ
นะหรือว่าตามสี่แยก ในกรุงเทพไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ที่อุดรมีอยู่ตรงหนึ่งสี่แยกสามพร้าวเนี่ยโอ้ยคุณเตือนใจสายไฟฟ้าเขาเนี่ยยุ่งอีลุงตุงนางมากเลยทั้งสายโทรศัพท์พาดกันสายอินเทอร์เน็ตด้วยบรอดแบนด์ประเภทไหนสายไฟ ด้วยเฟสนั้นเฟสนี้มันยุ่งกันตรงเนี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาออกไงกันนะ สายไฟเนี่ยมันยุ่งกันมากเลยอีลุงตุงนางคุณเตือนใจนึกภาพออกไหม
นึกออกเจ้าค่ะแถวสะพานควายมีเยอะเจ้าค่ะ <laughs> ห้อยลงมาตรงทางเดินข้ามถนนนะเจ้าค่ะอันตรายจริงๆเจ้าค่ะ
โอ้โห แล้วมันยุ่งอีลุงตุงนางมากนะ
ใช่เจ้าค่ะ
ซึ่งผมไม่นึกว่าคนเขาจะมาแก้ได้ยังไงเลยล่ะ เอาว่างั้น
เจ้าค่ะต้องเอาลงดินอย่างเดียวเจ้าค่ะ
นี่คือ ใช่ต้องตัดทิ้งอย่างเดียวนี่คือลักษณะของมันนะหรือว่าเราเคยทำได้มันพันกันปมกันยุ่งกัน
เจ้าค่ะ
นะถ้าใครไอ้มีหูฟังโทรศัพท์หรือว่าหูฟังเครื่องเล่น MP3 อย่างเงี้ย นะเราเก็บไว้ในกระเป๋าเงี้ยหูฟังมันจะพันยุ่งกว่าจะแยกออกมาได้พวกเนี้ยโอ้โหมันจะใช้เวลา
เจ้าค่ะ
นะจิตเราเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ถ้าเผื่อว่านะเราถูกตัณหาเนี่ยครอบคลุมอยู่นะ ตัณหาเนี่ยมันครอบคลุมเราอยู่แน่นอนล่ะเพราะอะไร นะเพราะว่าถ้าเราตกอยู่ในอำนาจของตัณหาเนี่ยมันจะถูกจิตของเราเนี่ยนะเขาเรียกว่าจะถูกความคิดนึกที่เป็นไปกับด้วยอำนาจของตัณหามันจะแผ่ซ่านไปยกตัวอย่างเช่น เราไปรักผู้หญิงหรือรักผู้ชายคนหนึ่ง นี่
เจ้าค่ะ
เราไปรักใครสักคนใดคนหนึ่งเกิดละ ถ้าเราไปรักใครสักคนใดคนหนึ่งปุ๊บ นะความคิดนึกนะคือความรักเนี่ยหมายถึงว่าเรามีจิตใจผูกพันเข้าไปใช่ไหมเราคุณถูกหนึบละ ติดละใช่ไหมหนึบติดกาว เหมือนไอ้เขาเรียกว่าอะไรคุณเตือนใจนึกถึงไอ้กาวดักหนูนะ
เจ้าค่ะ
กาวดักหนูเนี่ยหนูมันติดเข้าไปละ
แบบ แมลงวันทั้งหลายนี่ค่ะ
นั่นมันติดเข้าไปละ ทีนี้พอติดแล้วเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือว่าความคิดใดๆก็ตามนะที่จะเกิดขึ้นจากไอ้ตรงนี้เป็นเหตุเนี่ย มันจะไหลไปตามด้วยอำนาจของตัณหา นะทั้งหมด18อย่างพระพุทธเจ้าพูดถึง18อย่าง
เยอะมากเลยเจ้าค่ะ
ใช่
นี่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้เนี่ยเมื่อ 2,600 ปีที่แล้วนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่
แต่เป็นความจริงมากๆเลยเจ้าค่ะ ในปัจจุบันนะเจ้าค่ะนิมนต์เลยเจ้าค่ะมีอะไรบ้าง
ซึ่งตรงนี้เป็นรายละเอียดที่เยอะมากนะเช่นว่าเราต้องเป็นอย่างนี้ฉันเป็นอย่างนี้ นะแล้วก็ฉันต้องการให้คุณเป็นอย่างนี้ นะเรา ไม่เป็นอย่างนี้ฉันต้องไม่การให้เป็นอย่างนี้คือลักษณะนี้เป็นคู่คู่กันไปนะทั้งหมด18อย่างซึ่งตรงนี้อาตมาจะไม่ลงไปในรายละเอียดเพราะมันจะกลายเป็นเรื่องใหม่ไปเราทำความเข้าใจตรงแค่ว่าความคิดนึกอะไรก็ตามที่จะมาจากตรงเนี้ย มันจะ เขาเรียกว่าเป็นความคิดนึกที่แผ่ซ่านไปด้วยอำนาจของตัณหา นะในทั้งหมดขันธ์ทั้ง5นะขันธ์ทั้ง5คือความคิดก็ตามความรู้สึกก็ตามเอายกตัวอย่างง่ายสักอันหนึ่งนะสมมติเราไปรักผู้หญิงหรือรักผู้ชายคนนี้ นะเขาจะทำอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งออกมานะเขาเรอออกมากินข้าวแล้วเขาเรอเอิกออกมาอย่างเงี้ยอุ้ยชอบจังเลยอย่างเงี้ย เวทนาที่เกิดขึ้น
น่ารัก
เวทนาที่เกิดขึ้น
เจ้าค่ะ
นะความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากการที่เขาเรอออกมาอย่างเงี้ย มันก็จะไปตามอำนาจของตัณหาคุณอาจจะชอบเขามากขึ้นโอ้โหน่ารักจังเลยนั่นก็คือถูกจับยึดด้วยอำนาจของตัณหาละ เขาจะพูดอะไรสักอย่างใดหนึ่งออกมาโอ้ยดีเขาหวังดีกับเราจังเลยแต่เขาอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้เราก็ไม่รู้ นะ
เจ้าค่ะ
หรือเขาจะมีความหวังดีกับครอบครัวเราก็จะว่าไปตามเรื่องตามราวที่มันจะเกิดขึ้นละ ทีนี้ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจคือว่า ตัณหาเนี่ยพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนกับถูกลูกศรเป็นหัวลูกศรคุณเตือนใจ หัวลูกศรเนี่ยนะ ถ้าเราจะดูเวลาเคยเห็นคนเขาป่าเป้าไหม คุณจะเห็นลูกดอกที่เขาป่าเป้าอ่ะนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
หัวมันเนี่ยจะแหลมเปียบเลยนะ หัวมันจะแหลมเปียบ นั่นคือลักษณะของหัวลูกศร นะคือถ้าเปรียบกับปลายดินสอที่เหลาแหลมจนเปียบเลยนะ นั้นโดนนิดนึงเนี่ยหรือมีดโกนเนี่ย ต้องระวังมากเวลาพระโกนผมเนี่ยจะหยิบจับมีดโกนที่ต้องระวังมากด้วยความระมัดระวังอย่างยิ่งไม่งั้นโดนนิ้วนิดนึงมันก็บาดเลยโดนเล็บนึงมันยังกินเล็บตัดเล็บเราเข้าไปได้ด้วยความที่มันเป็นมีดโกนเนี่ย
เจ้าค่ะ
ตัณหาเนี่ยจึงเป็นลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะของหัวลูกศร นะถ้าเมื่อไหร่เราถูกตัณหา มันรัดรึงคือเราถูกแทงละ เราถูกแทงด้วยลูกศรหนึ่งดอก นะแล้วความคิดต่อไปก็ตกอยู่ในอำนาจตัณหาอีกก็ถูกแทงอีกดอกหนึ่ง เรามีความคิดต่อไปอีกด้วยอำนาจตัณหาก็คุณก็ถูกแทงอีกดอกหนึ่ง แล้วมันก็จะไหลพรวนกันมาปุ๊บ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 ถูกแทงปั๊บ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 เต็มไปหมด นะ เพราะฉะนั้นเราจึงถูกแทงเยอะแยะไปหมดตอนถูกแทงนี่เราไม่รู้เพราะว่าเราถูกตัณหามันเคี้ยวกินอยู่
เจ้าค่ะ
นะถูกอวิชชาเนี่ยบังตาอยู่ทำให้เราถูกแทงเราก็ไม่รู้ตัว นะเราหลงไหลลุ่มหลงอยู่ในอำนาจของกามถูกกามเคี้ยวกินอยู่เราไม่รู้ตัว นะเราไม่รู้ตัวเราก็จะเป็นไงยังไม่รู้ตัวไม่เป็นไรตอนนั้นยังไม่เจ็บนะแต่ถูกแทงแล้ว นะทีนี้ ตอนที่ถูกแทง เราไม่รู้ตัวเราไม่เจ็บด้วย นะแต่ว่าหัวลูกศรนี่เป็นหัวลูกศรอาบยาพิษคุณเตือนใจอาบยาพิษ
เจ้าค่ะ
นะพิษของมันคืออะไร นะพิษของมันคืออวิชชา นะมันจะออกมาตอนที่สิ่งนั้นเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น นะเช่นว่า คุณรักคนนี้ผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้ พอบุคคลคนนี้เขาเปลี่ยนใจไปเป็นอย่างอื่นตอนก่อนแต่งงานโอ้มันดีกับเรามากเลยเอาพอแต่งงานไปแล้วได้ของได้เราได้ทรัพย์สมบัติออกรถให้อ้าวทำไมเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น
เจ้าค่ะ
คุณถูกลูกศรแทงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะผ่านมาแล้ว แล้วมันมาออกพิษออกฤทธิ์เนี่ยตอนที่เขาเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นนะพิษของมันคืออวิชชามันจะแล่นเข้าหัวใจ เราจะเจ็บมาก
เจ้าค่ะ
ยิ่งถูกแทงหลายดอกยิ่งเจ็บมาก ยิ่งถูกแทงหลายจุดยิ่งเจ็บมากๆนะ
ก็คือปางตายว่างั้นเถอะนะเจ้าค่ะ
โหบางทีแบบร่ำไห้คร่ำครวญ
เจ้าค่ะ
บางทีแบบทุบอกชกตัวบางทีเพ้อไปเลยคลั่งเพ้อถึงความแบบบ้าไปเลยบางคน นะ
สติแตกนะเจ้าค่ะสติแตก
สติแตกผู้หญิงบางคนเลิกกับผู้ชายอย่างเงี้ยเป็นบ้าไปเลยเราก็เคยเห็นกันอยู่
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เนาะ เพราะว่ามันถูก ผัสสะมันกระชากจิตออกไปอ่ะแล้วไปฉีกปู้ยี่ปู้ยำจิตนั้นก็ช้ำมากเลยนะจิตแตกไปว่างั้นจิตแตกบางทีก็กู้ไม่ได้บางทีก็กู้ได้ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่สภาพกรรมของแต่ละคน นะทีนี้ พอพิษมันแล่นเข้าหัวใจแล้วเนี่ย มันก็เจ็บมากล่ะนะเราจึงมีความรู้สึกเจ็บว่าบุคคลนี้พอเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างอื่นเช่นเขาตายเขาป่วยเขาเปลี่ยนใจ นะเขาหลอกเรามาตลอดเราทราบความจริงทีหลังโอ้โหมันเจ็บมาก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 
เจ้าค่ะ
นะเจ็บจี๊ดมาก นะวิธีป้องกัน นะก็คือว่าเอาเราพูดวิธีป้องกันก่อนป้องกันคืออย่าให้ถูกแทง อย่าให้ถูกลูกศรแทงนะนี่คือวิธีป้องกันที่ดีที่สุด นะหรือถ้าคุณกำลังถูกแทงอยู่แล้วนะคุณมีลูกศรปักหลังคุณอยู่หลายดอกแล้วแต่คุณไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยแต่พิษมันยังไม่ออกใช่ไหมคุณรีบถอนมันออกซะก่อนก่อนที่ว่า
แก้ไขอย่างไรว่างั้นเถอะนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ แต่ลูกศรประเภทนี้เนี่ย ถ้าเป็นลักษณะของลูกเกาทันเนี่ยนะคุณเตือนใจพอแทงยิงไปปุ๊บเนี่ยไอตัวลูกศรมันจะหักออก คือหมายความว่า เรานึกถึงลูกศรยาวๆเนี่ยนะ มันจะมีหางของตัวธนูพูดถึงธนูแล้วกันหางของธนูแล้วก็ก้านธนูแล้วก็หัวธนูใช่ไหม พอมันแทงเราเข้าไปแล้วเนี่ยไอตัวธนูกับหางธนูมันจะถูกหักออก
เจ้าค่ะ
นะเหลือแต่หัวธนูเนี่ยปักอยู่ในตัวเราอยู่เพราะหัวเรามันมีเป็นแง่งมันดึงถอนออกไม่ได้นะเพื่อที่จะให้เราหนีออกจากข้าศึกได้นะต้องหักออกนะเราเห็นนักรบสมัยโบราณเนี่ยพอถูกแทงปุ๊บเนี่ย
เจ้าค่ะ
เขาจะต้องหักออกแล้วก็เหลือปลายไว้นิดหนึ่งไว้พอที่จะจับดึงมันออกได้ภายหลัง นะตอนนั้นก็คงจะต้องระวังแล้วก็หัวที่มันคาอยู่เนี่ยถ้าเราดึงออกปุ๊บเนื้อเราก็จะหลุดออกมาด้วยใช่ไหมเขาจะต้องเอามีดผ่าตัดเข้าไปเนี่ยเพื่อที่จะค่อยๆถอนหัวลูกศรนี่ออกมา นะเพราะหัวมันเป็นลักษณะแบบแง่งๆนะถ้าดึงออกมาเลยมันก็จะเหมือนกับเกี่ยวเบ็ดอย่างเงี้ยเนาะ
เจ้าค่ะ
ก็ต้องค่อยๆเปิดปากแผลออก ทีนี้ถ้าเราถูกแทงแล้วนะวิธีที่ดีที่สุดคือป้องกันไม่ให้ถูกแทง นะป้องกันด้วยการที่เราไม่มีอย่าให้มีความ ยึดติด ยึดมั่นพัวพันมัวเมาในสิ่งนั้น นะไม่ว่าสิ่งไหนก็ตามแม้แต่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ที่คุณเตือนใจบอกว่าให้ยึดมั่นในคำสอนพระพุทธเจ้าให้ยึดมั่นในคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยแม้อาตมาจะพูดตั้งหลายทีแล้วเพราะว่ายึดมั่นเนี่ยแสดงว่าคุณถูกแทงแล้ว นะ
อืมเจ้าค่ะ
ถ้ามีใครมาพูดไม่ดีกับคำสอนพระเจ้าหรือมีใครมาพูดไม่ดีเอ้ยพุทธศาสนาไม่เป็นเงี้ยเราจะจี๊ดทันที เพราะเราถูกแทงแล้ว
อืมเจ้าค่ะ
นะเราถูกแทงด้วยความยึดถือว่ามันต้องเป็นอย่างนี้ นะแต่ว่าเราอยากให้เป็นอย่างนั้นไงเราจึงต้องบอกว่าให้เรามีเอาเป็นที่พึ่งพอนะเราเอาเป็นที่พึ่งคำสอนพระเจ้ายังไงบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงอยู่แล้วนะใครทำไม่ดียังไงมันไม่มีทางไปแปดเปื้อนคำสอนพระเจ้าได้นะถ้าเราเอามาใช้ที่ถูกเราจะแก้ไขปัญหาของเราได้นะเราพึ่งอย่างนี้แต่เราไม่ยึดเพราะถ้ายึดแล้วเป็นไงใครมาพูดไม่ดีปุ๊บเราจะจี๊ดเขาเอารูปพระพุทธเจ้าไปทำเก้าอี้เราจะจี๊ดเขาเอารูปชื่อพระพุทธเจ้าไปตั้งบาร์เราจะจี๊ด
เจ้าค่ะ
นะเพราะว่าเรายึดไง ยึดแล้วคุณถูกแทงแล้ว
เจ้าค่ะ
นะคุณถูกแทงด้วยลูกศรลูกดอกหนึ่งคุณไม่รู้ตัว กลับมาถึงประเด็นที่ว่า
เจ้าค่ะ
ป้องกันคืออย่าให้ถูกแทง นะอย่าให้ถูกแทง เราป้องกันด้วยการที่เราคอยมีสติ นะอย่าให้ลุ่มหลงมัวเมาไปตามสิ่งนั้นคือเราทำตามหน้าที่นะสมมติว่าคุณเป็นสามีภรรยากันใช่ไหมคุณก็ต้องทำตามหน้าที่นะแสดงออกซึ่งการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกันนะมีการเอาใจใส่ดูแลกันก็ธรรมดาแต่ไม่ลุ่มหลงมัวเมาว่าเขาเป็นเราของเรานะหรือว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเราอย่าให้มีความอย่างนั้นถ้ามีความอย่างนั้นแสดงว่าคุณถูกลูกศรแทงแล้วรอเวลาออกพิษต้องระวัง
เจ้าค่ะ อันนี้ก็คือเราต้องรักษาจิตของเราด้วยนะเจ้าค่ะว่าสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่ มีความไม่เที่ยงนะเจ้าค่ะคือแปรเปลี่ยนไปเสมอเลยอันนี้ก็เป็นที่พระองค์ได้ทรงชี้แนะไว้เช่นเดียวกันนะเจ้าค่ะ
ใช่ ตรงที่คุณเตือนใจพูดเนี่ยคืออาการที่เรียกว่าผ่าเปิดปากแผลแล้วถอนลูกศรออก นะคือบางคนถูกแทงแล้วแต่ว่าพิษยังไม่ออกฤทธิ์
เจ้าค่ะ
คุณยังโชคดีเพราะว่าคุณเจอหมอก่อนที่พิษมันจะแล่นเข้าหัวใจ หมอก็จะรีบเอาเครื่องตรวจไอ้ลูกศรมันอยู่ไหนบางทีไอ้ตัวคันศรมันหักไปแล้ว นะเหลือแต่ไอ้หัวลูกศรมันฝังอยู่ในเนื้อไม่รู้อยู่ตรงไหนเห็นแต่แผลเลือดเต็มไปหมดเลยหาไม่ได้จับไม่ได้จับก็เจ็บนะก็ต้องค่อยๆตรวจหาดูคลำดูให้ดีๆนะฉีดยาชาบ้างอะไรบ้างแล้วก็เปิดปากแผลออกหยิบมันออกมานะตอนที่คุณเตือนใจบอกว่าค่อยๆพิจารณาว่าไอ้ตรงนี้ไม่เที่ยงไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนเอาวางซะนี่คือลักษณะที่เอามีดเนี่ยคมๆด้วยนะเปิดปากแผลหาลูกศรก่อนเปิดปากแผลแล้วก็เอาไอ้ตรงนี้ออก นะก็คือการใช้ปัญญาในการพิจารณานะไอ้มีดคมๆคือปัญญานั่นเอง
เจ้าค่ะ
ถอนก่อนที่มันจะพิษออกพิษนะแล่นเข้าสู่หัวใจ ทีนี้คนที่ถูกพิษแล้วเนี่ยนี่คือขั้นที่3นะคือพิษมันออกฤทธิ์แล้วเนี่ย คุณต้องรีบที่จะหยุดพิษซะก่อน นะหยุดความโศกซะก่อน นะคือคนที่เศร้าโศกเนี่ยจริงๆคุณเตือนใจแหมเห็นสภาพแล้วมันน่าเสียใจแทนนะเพราะเขาถูกลูกศรแทงแล้วใช่ป่ะไม่รู้ตัว มันไม่รู้ตัวแล้วก็พอพิษมันออกแล้วเนี่ยโอ้โหทำให้คร่ำครวญทุกบกชกตัวนะจากคนละคน เห็นสภาพแล้วอีกปีหนึ่งสองปีถัดไปเอากลายเป็นคนละคนไปเลยอย่างเงี้ยนะเราก็เคยเห็นกัน เพราะฉะนั้น ถ้ามีพิษออกแล้วเราต้องรีบแก้พิษก่อน นะต้องรีบใช้สารที่จะช่วยสกัดกั้นนะไม่ให้พิษมันลุกลามไปใหญ่ได้ นะตรงนี้เราก็คือ เราต้องช่วยกันสมมติว่าคนที่เขาอกหักอย่างเงี้ยเป็นต้นนะสามีเปลี่ยนไปภรรยาเปลี่ยนไป นะถูกหลอกมาตลอดเวลา ลูกที่มีกันนี่ไม่รู้เป็นลูกใครอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็หลายๆกรณีก็มี
เจ้าค่ะ
ก็คงจะต้อง ในลักษณะที่ว่า อย่าให้กลับไปหวนคิดเรื่องนั้นนะคือบางคนเนี่ย ประสบปัญหาอย่างนี้ แล้วก็ไปคิดเรื่องนั้นอยู่เรื่อยคิดเรื่องนี้อยู่เรื่อยคิดที่ใดน้ำตาตกทุกทีคิดที่ใดน้ำตาตกทุกทีวันหนึ่ง 3-4 รอบ นะตรงนี้ก็คือว่าแผลไอ เขาเรียกว่าฤทธิ์ พิษเนี่ยมันออกฤทธิ์อยู่เรื่อยนะถ้าพิษออกฤทธิ์อยู่เรื่อยเนี่ยเราต้องให้ยาแก้พิษซะก่อนนะยาแก้พิษก็คือว่าให้เขาไปคิดเรื่องอื่นที่มันจะไม่ใช่เรื่องที่จะทุกข์นะไปทำกิจกรรมอย่างอื่น นะไปคุยนะถ้ามีเพื่อนดีเขาจะชวนไปคุยในเรื่องที่มันทำให้จิตใจสบายนะชวนไปคุยในเรื่องที่ทำให้จิตใจนั้นไม่ไปคิดอยู่ในพวกนี้นะคิดถึงเรื่องที่เป็นความสุขคิดถึงเรื่องที่ทำให้จิตใจเราสบาย
ค่ะสำหรับในเช้าวันนี้ก็คงจะต้องถึงเวลานำท่านผู้ฟังกราบขอบพระคุณและกราบนมัสการลาพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนแห่งวัดป่าดอนหายโศกตำบลดอนหายโศกอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อดร.สะอาดทิโตภาโสท่านเป็นเจ้าอาวาสเพียงแค่นี้นะคะแล้วก็ดิฉันจะกลับมาพบกับท่านผู้ฟังใหม่ในช่วงของการสังกัจฉาในเสาร์อาทิตย์หน้าค่ะสำหรับพระอาจารย์ไพบูลย์อภิปุโนนั้นท่านก็จะเมตตามาพูดคุยชี้แจงแสดงธรรมอย่างที่เรียกว่าเป็นประโยชน์ความรู้แก่ท่านผู้ฟังเป็นจากพุทธโอษฐ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันพรุ่งนี้ตั้งแต่ตี 5เหมือนเช่นเคยค่ะกราบนมัสการลาและกราบนมัสการขอบพระคุณอย่างสูงเจ้าค่ะพระอาจารย์เจ้าค่ะ
แต่บอน
สาธุเจ้าค่ะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณ ได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกา 30 นาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ FM 92.5 MHz และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์